ครับวันนี้ก็มาเจอกับช่อง often channel อีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการ เพิ่มเส้นขอบขาวในรูปร่างต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวบุคคลหรือการ์ตูนนะครับโดยแอปนี้เลยนะครับ ไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า background นะครับ โอเค คลิกเข้าไปนะครับ แอปตัวนี้นะครับที่ผมเลือกใช้นะครับ ตามลูกศรสีแดงชี้นะครับ ก็โหลดลงมาก่อนนะครับ เพิ่มขอบขาวง่ายๆนะครับ ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์อะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็เป็นแอปนี้นะครับท่านผู้ชมให้แคปหน้าจอเลยเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับ เพื่อจะลบพื้นหลังออกนั่นเองนะครับ เมื่อเข้าแอปมาแล้วก็กดที่โหลดโฟโต้นะครับ เห็นไหมครับ กดติ๊กเข้าไปได้เลยนะครับ โอเค ผมจะขอเลือกเป็นรูปตุ๊กเป็นรูปการ์ตูนตัวนี้แล้วกันนะครับ ผมก็จะลบพื้นหลังมันออกซะก่อนนะครับ ผมขอเลือกเป็นการ์ตูนตัวนี้นะครับ โอเคเราติ๊กเข้าไปเลย อ่าโอเค เราก็เลือกสัดส่วนได้นะครับอ่า ตามลูกศรของเขานะครับ เพื่อเราจะจะครอปรูปนั่นเองนะครับ หรือไม่ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันไดคัทได้รู้สึกว่าจะเนียนมากนะครับ โอเค เสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมกดคำว่า auto นะครับ ตามวงกลมสีแดงนะครับ auto เนี่ย เราจะคลิกมันจะคลิกลบพื้นหลังอัตโนมัตินะครับ คำว่า auto ตามวงตามตามวงกลมนะครับ พอเราคลิกว่า auto แล้วก็เอาลูกศรตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ วางตรงแผ่นสีขาวๆนะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับในรูป แล้วเขาจะลบพื้นหลังให้เราเองอัตโนมัตินะครับ โอเคเดี๋ยวผมวางไปแล้วนะครับ มันก็จะลบพื้นหลังไปแล้วครับ โอเคเราทำใหม่ โอเค กดกลับอีกครั้งทำใหม่ วางอย่างนี้ แค่วาง วางลูกศรเฉยๆนะครับ ก็คือจะลบพื้นหลังได้เลย โอเค แค่ลากไปแล้วปล่อยมือแค่นั้นนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ โอเค พอสำเร็จแล้วเราก็กดคำว่าดันนะครับ ตัวด้านบนนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กด finish เข้าไปเลยนะครับ กดติ๊กถูกแล้วกด finish นะครับ เป็นอันสำเร็จนะครับ อันนี้ก็คือเบื้องต้นอันดับแรกนะครับ พอมาที่สองครับ ขั้นตอนที่สองขั้นตอนสุดท้าย ให้เรามาที่ แอป PicsArt นะครับ แอป PicsArt นั่นเองนะครับ มาดูกันครับ ขอเลือกดูแอปก่อน แอป PicsArt นะครับ แล้วก็ติ๊กเข้าไปเลยนะครับ เพื่อเราจะไปเพิ่ม ขอบขอบขาวให้ ตัวการ์ตูนของเรานั่นเองนะครับ ที่หลังจากลบพื้นหลังออกมาแล้วนะครับ ติ๊กเข้าไปที่แอปนะครับ PicsArt นะครับ เดี๋ยวขอติ๊กออกไปก่อนนะครับ แล้วกดที่คำว่าบวกนะครับ ตรงวงกลมสีแดงนี่นะครับ กดบวกเข้าไปนะครับ เพื่อเราจะเลือกรูปเรามาเพิ่มขอบสีขาวนั่นเองนะครับ ติ๊กเข้าไปนะครับ ผมก็เอารูปที่เราลบพื้นหลังมาเมื่อสักครู่นี่นะครับ เพื่อจะเพิ่มเพิ่มขอบเส้นขาวนะครับ โอเค มันก็ไม่มีเฉพาะเส้นขาวนะครับ ก็ก็สามารถเลือกสีได้นะครับ พอมาหน้านี้แล้วเราก็เลื่อนไปที่ขอบนะครับ เห็นไหมครับ ตามฟังก์ชันต่างๆข้างล่างนี้นะครับ เลื่อนไป เห็นไหมครับคำว่าขอบนะครับ ติ๊กเข้าไปครับ ขอบนะครับ พอติ๊กขึ้นไปเขาจะขึ้นเส้นมาให้เราได้เลยนะครับ เป็นเส้นสีขาว หรือเราจะเปลี่ยนสีอื่นก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ผมติ๊กเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นขอบสีขาวนี้ แล้วเส้นความหนาเราสามารถปรับได้นะครับ ว่าจะเอาหนาบางขนาดไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวเลื่อนได้นะครับ สำหรับใครจะเปลี่ยนสีก็วงกลมเป็นสีข้างล่างเลยนะครับ เลือกได้หลากสีนะครับ เห็นไหมครับง่ายมากไม่ต้องพึ่งคอมพิวเตอร์นะครับ แค่มีสองแอปเนี่ยทำผ่านมือถือก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณในการรับชมนะครับ และเพื่อจะไม่มีการพลาดการติดต่อการสื่อสารหรือคลิปดีๆข้างหน้าในวันข้างหน้านะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆที่